สวยสะอาดด้วยธรรมชาติจากรังไหมเนรมิต สวยใสไร้ที่ติด้วยมูสโฟมรังไหมแบรนด์เจ้าป้าเนเชอรัล มูสโฟมรังไหมที่ทำจากรังไหมคุณภาพเกรดพรีเมียมเพื่อทุกสภาพผิวผสมผสานด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ แค่ได้ลองผิวก็ fresh ใช้ง่ายไม่ระคายเคือง รักษาความชุ่มชื้นของผิวช่วยให้ผิวกระจ่างใสอีกด้วย
ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามจากธรรมชาติเจ้าป้าเนเชอรัล เข้าใจใส่ใจทำด้วยใจ
สนใจสั่งซื้อได้ที่เจ้าป้าเนเชอรัล ตำบลบ้านฝาย อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า หก เจ็ด แปด เจ็ด เพจเจ้าป้าเนเชอรัล HomeMade สนับสนุนโดยสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง